ตายไปแล้ว เฮ้ย
อืม
ตัวประกัน
อืม
ธรรมะดุมากจริงจังอะไรจริง
อืมอ้า
อ้า ไม่
จบ คาเวล่า
ไม่เข้าประตู
เพื่อนไหม โอ้โห
อุ้ยดอกไม้
เออเดี๋ยวนี้ดอกเลยดอกชะบา
อืมดูยากอะ
ไม่ใช่ ไม่เดี๋ยว มาเลย วิ่งไปวิ่งไป
โอ๊ยติดติด
เดี๋ยวพี่รับช่วงต่อ ไหวไหมไหวไหมเอ้ยได้ แล้วทำไมไม่เข้าทางรูนั้นวะ อุตส่าห์เจาะให้รูไปเลยเวลา แบกดักแบกกูก็ดักแบกกูก็เจ็บ หน้าตัวประกันเหมือนบอกว่าไปหาหมอก่อนไหมเลย
ถ้ากูไปหาหมอใครจะช่วยมึงวะ
เออนั่นแหละแล้วพูดเสร็จแล้วก็ เอาปืนตีหน้ามันให้เกียรติลุมสงสารโอเคกูได้หนึ่งตัวเอ้ยไอ้เหี้ยมันโดนขวางอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โดนไอ้นี่บิ่นขวาง
โอ้โหรู้แล้ว โล่ ปีนข้ามไม่ได้
น้องก็ติดโล
ทำไมไม่
คนติด
เอาโล่ไปวางไกลๆเลย โอเค อุ้ยพี่ อ้า
ห้องไม่ดี
มึงเอาเข้าเกมมาไม่ปรับวะ
เข้า อะไรนะ
มันเอาเข้าเกมมาทำไมนะเมื่อมันยังไม่ปรับวะ
นั่นดิ หมายถึงไอ้ด่านนี้ใช่ไหม
เออ ไม่เป็นด่านที่กันยากมาก
กันยากคือต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี เขาน่าจะใช้ไอ้ปืนไรเฟิลไอ้ sniper ไม่ได้เลย
อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย
โอ้ยเจ็บแม
โอ้ยที่พอแล้วอ้าว
่
What the fuck
ตอนแรกผมยิงผมนึกว่าหัวคน
ไป
เอ้ยก็ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ มันเป็นแผนเลยเอ้ยจิมมี่
โอ้แม่ง
จิมมี่สุดยอดมากอะใช้แผนเนี้ย
ไม่ได้แผน
ออกเป็นแผน
มองผิด ผมว่าอะไรวะหัวคนมันดุกดิกดุกดิกอยู่
จู่ๆก็โดนยิงแบบไม่เข้าใจ
อะไรนั่นก็ปาควันไม่ดูอะไรเลย
อยู่ดีๆ เขาอาจจะคิดว่าตัวประกันอะไรอะป้องกัน PM 2.5
เขากะจะไอ้นี่บอกเห็นช่องไอ้เล็กจะปาผ่านไปได้
เออแล้วติด แหกไป